ครับ มาใส่ปลาไหลครับ กับนี่เลยครับผม นี่ครับผานบิวครับผม นี่ครับมาใส่กันครับ อีจู้ครับผม จู้ครับ ตับไก่ครับผม ตับไก่ นี่เลยครับ ตับไก่ครับ กับอีจู้ครับผม ใส่ทั้งหมดก็ 22 หลังครับ มาลองดูนะครับ นี่เลยครับหมายครับ นี่เลยครับหมายของผมครับ ครับเราใส่ดูอีกหนึ่งหลังครับผมจะค่ำแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวที่เหลือผมจะใส่ไปเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับเราค่อยมาลุ้นกันครับผม ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่หมายแล้วครับ ที่ดักตุ้มปลาไหลไว้เมื่อวานนี้ครับทั้งหมด20หลังครับผม วันนี้มาดูกันครับว่าจะมีไหมครับหมายใหม่ครับผมไม่เคยมามาก่อนเลยครับมาลองดูนะครับ นี่ครับ กับพานบิวครับพามาครับในป่าครับผม ครับไปดูกันเลยครับ หลังแรกครับผมเป็นยังไงครับ โอ้ โอ้ ใส่บิ๊กเลยครับผมเนี่ย โอ้ครับผม ถือว่าใช้ได้เลยครับผมเนี่ย โอ้เหยื่อตับไก่ครับผม เยี่ยมเยี่ยมครับหลังแรกครับผม ดูหลังต่อไปครับ โอ้เอาอีกแล้ว โอ้ครับผม ดูครับ ใช้ได้ใช้ได้ใส่บิ๊กเลยครับผม ไปดูหลังต่อไปครับ ครับผมหลังที่สามครับ โอ้อีกแล้ว ดูไส้ครับผม ไส้บิ๊กมากเลยครับ หลังที่สามแล้วครับผม ต่อเลยครับ ฝาเปิดครับนี่ครับ ถ้าฝาเงืองๆอย่างนี้ครับผม แสดงว่าเขาดันขึ้นมาครับผม มาดูเลยครับ โอ้จริงๆเลยครับผมนี่ครับ โอ้มีไซส์บิ๊กเลยครับผม ได้ครับผม
Wow.
โอ้ โอ้ สามตัวครับผม โอ้โห ทุกสระเลยครับผม ดูเลยครับ ดู สามตัวครับผม โอ้ย ไปครับ หลังต่อไปครับ โอ้ย เข้าทุกหลังเลยครับผม นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ ตัวสวยเลยครับผม โอ้ โอ้ เข้ากันครับผม ตัวงามๆ อยู่ครับนี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ย ไม่มีเลยครับ แต่มีกุ้งครับผม ดู แสดงว่าตรงนี้มีกุ้งกันครับผม กุ้งครับ ตัวใหญ่ครับ ดู โอ้ย จมเลย โอ้ อีกครับผม อีกแล้วครับผม สวยจริงครับ สวยจริง ตัวใหญ่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ครับ ดูหลังต่อไปเลยครับ จมเนาะ ใส่ดินเข้างาเนี่ย นะ ดินมันทับงา ไม่มีครับผม หลังนี่ ดินทรายมันไหลเข้าไปครับ ดินทรายมันไหลเข้าไปทับงาครับผม มาดูหลังนี้กันเลยครับผม จึงเป็นเอียงๆ ครับ มาลุ้นกันครับ มันจึงเป็นเอียงๆ ครับผม โอ้ย เข้าอยู่ครับผม แต่ตัวเล็กครับ ครับ หลังต่อไปครับ โอ้โห นี่ครับผม ไม่ครับผม โอ้ยครับผม ไม่ได้แล้วครับผม ว่าออกคืนแน่นอนเลยครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะมาเทปลาไหลใส่ถุงให้ดูครับ ว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวกี่แต้มมันครับ ว่าตัวใหญ่ไหมครับ ดูกันเลยครับผม ลองปิดออกมาเลย โอ้ ดูครับ โอ้ มีจักแต้มเลย สามสี่วะ ครับผม อันนี้เต็มรูเลยครับผม แหม สามสี่ตัวเลยครับ หมดแล้ว ดูกล้อง ครับผม นี่เลยครับ ผลงานมานี่ครับผม ที่ดักทั้งหมด 20 หลังครับผม ถือว่าคุ้มมากครับ ผมจับดูก็ประมาณเกือบ 3-4 โลได้ครับผมเนี่ย มีตัวบิ๊กๆ เลยครับผม ถือว่าใช้ได้ครับผม ตับไก่ครับผม คลิปหน้าครับผม ผมจะไปใส่ที่ไหนก็ขอติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ